ครับเกาะติดสถานการณ์เรื่องพายุล่ะครับ เรื่องของฟ้าฝนเรื่องของน้ำน้ำล่ะครับ สำหรับค่ำคืน ของคืนวันที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้าและเช้าสิบหกขณะนี้ ก็ปรากฏการณ์ว่าผลกระทบของพายุ คมปาสุนะครับก็ได้มีฝนตกอย่างหนักหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอหลายๆสถานที่ นะครับ ครับก็ปรากฏการณ์นี้ก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันหลายๆสถานที่นะครับ ก็ หลายๆจังหวัดด้วย ขณะนี้เราก็ได้พาทุกท่านชม ในขณะที่หมู่มวลน้ำ และมีฟ้าฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ค่ำคืนของวันที่สิบห้า ทั้งคืนแล้วก็ยันมาเช้าของวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็มีฟ้าฝนได้กระหน่ำลงมานะครับหลายค่ำคืนที่ผ่านมา ดูข่าวข่าวเรื่องสถานการณ์น้ำ ก็หลายๆสถานที่ก็ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ครับให้ปลอดภัย กันทุกๆสถานที่นะครับ ก็ระมัดระวังกันครับ ครับเช้านี้เราก็พาชม นะครับเช้าวันที่สิบหกตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มวลน้ำที่ไหลพัดผ่านเข้ามาหลายสถานที่นะครับแล้วก็มีฝนฟ้ากระหน่ำนะครับชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ และก็ได้มีฝนกระหน่ำลงมา ท้องฟ้ามืดครึ้ม หลายๆสถานที่หลายๆจังหวัดล่ะครับในของวันนี้ ในรอบสิบปีแล้วครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มา แล้วก็ปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นปรากฏการณ์ครบสิบปีก็ว่าได้ละครับ ที่มี พายุเข้าหลายลูกและมีหมู่มวลน้ำสะสมนะครับ ครับสถานที่ที่แอดมินอยู่นะครับน้ำก็ไหลพัดผ่านเข้ามานะครับ ก็ หลังจากพายุเตี้ยนหมู่ โคนโซนเตี้ยนหมู่ผ่านไปแล้วก็ได้แห้งรอบหนึ่งแล้วครับ นี่ก็มีพายุคมปาสุเข้ามา ก็มีฝนตก หลายวันติดต่อกัน ก็คงเป็นหมู่มวลน้ำ ที่จากที่สูงก็ไหลมา ทับถมกันล่ะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีฟ้าฝนตกลงมา ข้ามวันข้ามคืนก็ว่าได้ละครับ ทำให้ฝนตกสะสมจำนวนมากทำให้หมู่มวลน้ำสะสม ก็ไหลทับถมกันหลายๆพื้นที่นะครับ ครับก็เป็นกำลังใจครับทุกๆท่าน ทุกๆสถานที่ที่เกิดอุทกภัย น้ำท่วมเข้ามาหลายๆสถานที่นะครับ ครับสำหรับการใช้รถใช้ถนนก็เช่นกันนะครับ ใน ขณะที่มีฟ้าฝนน้ำท่วมขังบนถนน ก็ให้ใช้ความเร็วอย่างระมัดระวังนะครับ ค่อยๆไปกันครับ ก็ จะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ครับ ครับอย่าลืมครับถ้าถูกใจ อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ด้วยนะครับ ครับฝากฝากด้วยนะครับ ชมภาพบรรยากาศเรื่องของน้ำไปด้วยกันนะครับ ใน เหตุการณ์ที่มีฟ้าฝนตกมาหลายวัน ครับขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยนะครับ จากอุทกภัยน้ำท่วมหลายๆพื้นที่ ใน เดือนกันยามาถึงตุลา ของปีหกสี่นี้ ครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ครับ ฝนก็กระหน่ำลงมาเรื่อยๆนะครับฝนกระหน่ำลงมาเรื่อยๆ แล้วก็มวลน้ำ ก็ไหลมา ทับถมกันมากมายนะครับ ครับเป็นกำลังใจทุกๆท่านครับครับอย่าลืมครับถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับครับขอให้ทุกท่านอยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ